สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลาะป่ากับราชันเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮากะมาพ้อกันอยู่กลางโคกกลางป่าคือเก่าค่ะพี่น้อง บ้านหลังสันปากดงนะคะ จะพาพี่น้องมาเก็บเห็ดขมจ้า ไปลุ้นไปตามกันค่ะว่าเฮาสิหมานบ่ ไปค่ะ เก็บเห็ดขมพี่น้อง ดอกสวยๆเลยจ้ะ เห็ดขม ดอกงามงามพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดผึ่งขม ดอกสวยๆ สวยๆเลยพี่น้อง โอ้ลองจุ่มนี่พี่น้อง ลองจุ่มนี่ จุ่มเลยจ้า เป็นกระจุกเลย สวยหลายพี่น้องมีแต่จุ่มงามๆ พะนะ พะนะ เห็ดเผิ่งขม พะนะพี่น้อง <laughs> มาแล้ว <laughs> โอ้พี่น้องมันกลุ่มนี้ โอ้โอ้ มันต้นไม้ งาไม้หัก ปวกกินเบิด คือสิหวานเนาะน่ะ กลุ่มนี้อีก ห้อยหนูห้อยกระแตบุพี่น้องเอ้ย กิน กัดหัวบาดหัวเลิกเบิด ให้ปวกกิน อืมพี่น้องเอ้ยเบิ่งเงานี่บัดนี้
ดอกใหญ่ดีหลาย
โอ้ย
โอ
เอาได้บ่
้
ป้าสิไปบ้านเก่าหรือแม่ ได้อยู่บ่แข็ง
อืม เจ้ามันแข็งอยู่เด้
อืม แข็งเอาไปก่อนเนาะ ก่อนกระตา ดีแล้วฝนมาตกมาใส่มันแม่นบ่ ถ้าฝนมาตกใจมันนี่ จ้ะเหงานั่นแหละเป็นเหงาสิแล้วนะป้า อืม อ่อนซ้อน ตัดเอาทีละดอกก่อนบัดนี้นะ ฉันย่างไก่ไปไก่มาอยู่ด้วยนะป้า เนี่ยมันเหยียบตัวน่ะ อืมหัวหลุด ที่สิปัดให้หยังเนาะบางยังก็ได้ ดอกเนาะพี่น้อง ดอกแขนดีหลายงามหลาย สงสัยเห็ดเผิ่งโคมป้านี่สิหวานพี่น้อง ไว้กระลอกกระแตแห่นวัดสุกดอกเลย <laughs> หน่อยกลุ่มนี้สวยๆเลยค่ะ อืม นั่น จ้า ใบแห้งบ่ได้พี่น้องเอ้ยหัวหลุดเบิด เอาทำได้เบิด อืมคือสิหวานแห้งปวกกินเบิด โอ้ ดอกนี่พี่น้อง ดอกใหญ่ดอกงามหลาย โอ้ย พี่น้องเอ้ยปวกกินเบิด ได้เอาได้บ่เนาะบัดนี้ เห็ดเผิ่งป้านี่หวานนะจ้ะ เผิ่งขมป้านี่หวาน อือ จะแม่นเจ็ดเก็บเห็ดบ่เป็นไรเนาะพี่น้องเคียงไหลาย <laughs> อีกกลุ่มหนึ่ง พี่น้อง กำลังงาม จ้า ย่างเหยียบไปเหยียบมาพี่น้องเอ้ย บ่เห็นเหยียบ ได้เกือบเหยียบไป อยู่พี่ เด้อ ฮะ จ้า แต่ดอกใหญ่ๆ สองสามดอก มาเบิ่งดอนนี่ก่อนป้าจังค่อยไป อืม บ่สังเกตดีๆบ่เห็นน่ะ บ่สังเกตดีๆบ่เห็นซั่นดอก เบิ่งเห็ดขมดอกนี่พี่น้อง ดอกใหญ่ดีหลายพอตั้งโจโก้อยู่ อืมสวยๆเลยจ้า มันไปเก็บเห็ดรวมก็คงสิบ่ได้ดอกพี่น้องมื้อเนี่ย คนหลายหลาย ไปมาหาเก็บเห็ดขมดีกว่าเนาะค่ะ <laughs> บ่งามแต่ก็หากินมานค่ะพี่น้อง ไปค่ะกลับบ้าน เฮาก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องเฮาแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง เฮาสิมาหาเห็ดรวมเนาะจ้าแต่ว่านั่น พากันมามอไซค์ <laughs> ล้อรถหัว เฮาก็เลยเข้าป่าเห็ดขม ก็เลยได้เห็ดขมกระตาหนึ่งค่ะพี่น้อง ที่พากันกลับแล้ว ป่าเห็ดขมจ้าพี่น้อง ก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเบิ่งแล้วเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆนำเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการกดแชร์ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ทางทางแล้ว พ่อรถ เนี่ย